ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากทุกช่องทางนะครับแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ครับผมนี่บุ้ยเป็นตะสอนให้ครับผมสำหรับพันธุ์ข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ AGT สามศูนย์สาม ครับผมนี่ครับผมนี่เนาะพิกัดนี่อยู่อำเภอสรรคบุรีนะครับจังหวัดชัยนาทครับพี่น้องครับเป็นแปลงของแฮปปี้การเกษตรของเฮาเนาะซึ่งตอนนี้มีอายุ หกสิบห้า วันนะครับหลังทำการปักดำครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งเฮาก็ได้ทำการตกกล้านะครับประมาณ ยี่สิบ วันนะครับเบ็ดเสร็จแล้วนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับจะมีอายุการเก็บเกี่ยวนะครับผมนี่เนาะอยู่ระหว่าง เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย วันครับพี่น้องครับนี่เนาะส่วนเรื่องของลักษณะประจำพันธุ์ครับพี่น้องครับนี่เนาะอาจสิมืดๆแน่จักหน่อยครับผมพี่น้องครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมนี่เนาะเพิ่งทำการออกรวงครับผมบางต้นก็ออกหลายแล้วบางต้นก็ฮอตออกครับพี่น้องครับนี่เนาะลำต้นแข็งแรงแต่กอได้ดีมีระแงจับถี่นะครับผมในหนึ่งดวงนี่บางนะครับบางดวงบางกอนะครับผมที่สมบูรณ์สมบูรณ์นี่ได้ถึง สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย เมล็ดเลยทีเดียวนะครับผมนี่เนาะโอ้บนธรรมดาครับสี่ห้าร้อยเมล็ดนะครับผมนี่เนาะจึงเป็นที่ไปที่มาว่าเป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูงนะครับอย่างน้อยนี่หนึ่งตันนะครับผมหรือว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมนี่เนาะซึ่งเอาฝากพี่ฝากน้องนะครับในท้ายสุดกันแล้วกันสำหรับท่านใดที่มีความสนใจอยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้ครับ AGT สามศูนย์สาม นะครับไปทำการเพาะปลูกนะครับในฤดูกาลต่อไปนะครับเอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับที่นี่แฮปปี้การเกษตรนะครับของเรานะครับผมนี่เนาะศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้าครับ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับผมอย่าลืมนะครับผมมีจำนวนจำกัดนะครับซึ่งตอนนี้มีอยู่ประมาณบ่ฮอดไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะผลปรากฏว่าใกล้สิได้เกี่ยวแล้วสั่งจองกันเข้ามานะครับที่นี่แฮปปี้การเกษตรครับผม